มาเรียนรู้เรื่องราวสุขภาพเพื่อเตรียมตัวที่จะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีความสุขกับผม วรวิทย์นาคแป้น สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือไมโครพลาสติก เจ้าพลาสติกจิ๋วที่แทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเราโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าไมโครพลาสติกคืออะไร มาจากไหน และส่งผลกระทบต่อเราและสิ่งแวดล้อมอย่างไร ไปติดตามกันในช่วงอยู่ดีกินดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงสิ่งที่ตาเปล่าเรานั้นไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะครับ แต่เป็นสิ่งที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเรา นั่นก็คือเจ้าไมโครพลาสติกนะครับ ซึ่งเราจะสามารถพบไมโครพลาสติกได้ในอาหารนะครับ ทีนี้เจ้าไมโครพลาสติกนั้นถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เราให้ความสนใจกันในปัจจุบันว่าส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของอาหารแล้วไมโครพลาสติกนั้นมีความสำคัญอย่างไรที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องทำความเข้าใจในเรื่องของคำว่าไมโครพลาสติกกันซะก่อนนะครับคำว่าไมโครพลาสติกนั้นนะครับถือได้ว่าเป็นชิ้นส่วนของพลาสติกที่มีขนาดเล็กมากๆจนเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับโดยทั่วไปแล้วก็จะมีขนาดเล็กกว่าประมาณ ห้ามิลลิเมตรด้วยกันนะครับซึ่งเจ้าไมโครพลาสติกที่มีขนาดเล็กๆนี้นะครับก็เกิดจากการที่พลาสติกที่มีชิ้นใหญ่ๆนั้นมีการสลายไปนะครับซึ่งก็จะเกิดจากในเรื่องของการโดนความร้อนบ้างนะครับหรือการเก็บรักษาพลาสติกเป็นระยะเวลานานๆก็ทำให้ชิ้นใหญ่ๆนั้นสลายกันเป็นไมโครพลาสติกที่มีขนาดที่เล็กลงนั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อพูดถึงไมโครพลาสติกแน่นอนว่าเราต้องพูดถึงพลาสติกซึ่งเราก็จะใช้ในเรื่องของการบรรจุอาหารและก็เครื่องดื่มในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งในเรื่องของพลาสติกเหล่านี้ก็จะมีการใช้พวกสารเคมีต่างๆมากมายนะครับเพื่อทำให้พลาสติกนั้นมีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความยืดหยุ่นก็ดีหรือในเรื่องของความโปร่งใสความทนทานก็ดีก็จะทำให้พลาสติกนั้นมีคุณสมบัติที่เหมาะกับการนำเอาไปบรรจุอาหารแล้วก็เครื่องดื่มแต่ถ้าสมมติว่าเจ้าพลาสติกเหล่านี้นะครับมีการเก็บเป็นระยะเวลานานๆนะครับโดนความร้อนก็อาจจะทำให้มีการสลายไปกลายเป็นตัวไมโครพลาสติกได้นะครับดังนั้นเราจึงจะพบในเรื่องของไมโครพลาสติกในอาหารที่เรารับประทานกันอยู่เป็นประจำทุกวันนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของกล่องพลาสติกที่เรานำไปใส่อาหารตลอดจนในเรื่องของขวดน้ำพลาสติกที่บรรจุน้ำนั่นเองนะครับ ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของการนำเอาภาชนะพลาสติกที่มีการบรรจุอาหารนั้นนะครับไปอุ่นนะครับในไมโครเวฟนะครับก็ยังคงมีในเรื่องของการพูดคุยกันอยู่ว่าจะเพิ่มในเรื่องของปริมาณไมโครพลาสติกหรือเปล่านะครับซึ่งบางการศึกษาก็พบว่ามีการเพิ่มปริมาณของไมโครพลาสติกในอาหารเมื่อนำเอาอาหารที่บรรจุในภาชนะพลาสติกนั้นไปอุ่นนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ก็ยังไม่นำไปสู่ข้อสรุปแต่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมนั้นนะครับมีความกังวลในเรื่องของไมโครพลาสติกในประเด็นดังกล่าวก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนนะครับเอาอาหารไปใส่ภาชนะอื่นแล้วค่อยนำไปอุ่นในไมโครเวฟนั่นเองนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นปัญหาที่สำคัญเลยก็คือเป็นสารเคมีที่เราสามารถพบได้ในพลาสติกเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะเรียกสารนี้ว่าเป็น บี พี เอ นะครับซึ่งย่อมาจาก Bisphenol A นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าสาร บี พี เอ นี้นะครับถือว่าเป็นสารที่ทำให้พลาสติกนั้นมีคุณสมบัติยืดหยุ่นแต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่าเราได้รับเข้าสู่ร่างกายก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะครับอย่างเช่นเจ้าสารตัวนี้นะครับไปรบกวนการทำงานของฮอร์โมนแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพต่างๆตามมาอย่างเช่นในเรื่องของปัญหา พี ซี โอ เอส นะครับหรือเป็น Polycystic Ovary Syndrome นะครับหรืออาจจะเรียกง่ายๆว่าเป็นถุงน้ำในรังไข่ตรงนี้ก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหานี้ได้นั่นเองนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไมโครพลาสติกถ้าสมมติว่าเราได้รับเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่มากจนเกินไปก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้เช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นโรคเบาหวานประเภทที่สองนั่นเองนะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับเนื่องจากถ้าสมมติว่าเราได้รับไมโครพลาสติกเข้าสู่ร่างกายจากการกินอาหารก็ดีหรือจากการดื่มเครื่องดื่มก็ดีนะครับเมื่อได้รับเข้าสู่ร่างกายเป็นระยะเวลานานๆบ่อยครั้งนะครับก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นเกิดการอักเสบอย่างเรื้อรังซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่เราเคยพูดคุยกันอยู่บ่อยครั้งนะครับว่าภาวะที่ร่างกายมีการอักเสบเรื้อรังเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆมากมายนั่นเองดังนั้นการรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีไมโครพลาสติกก็ส่งผลต่อการเพิ่มความเสี่ยงในปัญหาดังกล่าวได้นั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภูมิคุ้มกันของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ และทีนี้เราจะป้องกันในเรื่องของการได้รับไมโครพลาสติกเข้าสู่ร่างกายได้อย่างไรนะครับแน่นอนครับว่าในปัจจุบันเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการได้รับไมโครพลาสติกเข้าสู่ร่างกายได้นะครับแต่เราสามารถที่จะลดโอกาสที่จะเพิ่มปริมาณไมโครพลาสติกเข้าสู่ร่างกายได้นะครับโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับอย่างเช่นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหาร ก็คือในเรื่องของการลดการบริโภคอาหารแปรรูปนั่นเอง จะสังเกตเห็นได้ว่าอาหารแปรรูปส่วนใหญ่จะต้องบรรจุอยู่ในภาชนะต่างๆ โดยส่วนมากก็จะบรรจุอยู่ในภาชนะที่เป็นพลาสติกนะครับ ดังนั้นในเรื่องของการรับประทานอาหารแปรรูปก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการได้รับไมโครพลาสติกเข้าสู่ร่างกายได้นะครับ ดังนั้นจึงควรที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ โดยคำนึงถึงภาชนะที่บรรจุด้วยนะครับ ก็ควรจะเลือกภาชนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นภาชนะที่ทำมาจากแก้ว หรือภาชนะที่เป็นภาชนะที่ทำมาจากธรรมชาติ ซึ่งสามารถที่จะย่อยสลายได้ง่าย อย่างเช่นพวกไม้ไผ่เป็นต้น ก็จะทำให้ลดโอกาสที่เรานั้นจะได้รับไมโครพลาสติกเข้าสู่ร่างกายนั่นเองนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของขวดน้ำนะครับ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการเก็บขวดน้ำในที่ร้อน ก็จะช่วยลดโอกาสในเรื่องของการได้รับไมโครพลาสติกเข้าสู่ร่างกายนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับอาหารและสุขภาพนะครับ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไมโครพลาสติกเหล่านี้สามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเรา และสิ่งแวดล้อมได้อย่างมากมายเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการลดใช้พลาสติก และการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราทุกคนสามารถช่วยกันได้ เพื่อโลกของเราและสุขภาพของเราเองครับ ท่านผู้ชมครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้พูดถึงการสมรส และการหย่าร้างไปแล้ว สิทธิประโยชน์ในวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของระบบประกันสังคมในประเทศไทยกันนะคะ สำนักงานประกันสังคมซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานนะคะ มีภารกิจในการดูแลให้ความคุ้มครอง ลูกจ้างหรือผู้ประกันตนในเรื่องของเกี่ยวกับประกันสังคมนะคะ ซึ่งเราดูแลอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองกองทุนด้วยกันนะคะ กองทุนแรกก็คือที่เราเรียกกันว่ากองทุนประกันสังคม ซึ่งเก็บเงินสมทบเพื่อเข้ากองทุนในการจ่ายสิทธิประโยชน์ให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนเนี่ยจากสามฝ่ายด้วยกันนะคะ ก็คือในจ้างผู้ประกันตนแล้วก็รัฐบาลค่ะ ส่วนอีกกองทุนหนึ่งนะคะ เราเรียกว่ากองทุนเงินทดแทน เป็นกองทุนที่จัดเก็บจากนายจ้างเพียงฝ่ายเดียวนะคะ ให้การดูแลลูกจ้างที่ประสบอันตรายเนื่องมาจากการทำงานให้กับนายจ้างค่ะ กองทุนประกันสังคมนะคะ จัดเก็บเงินสมทบจากสามฝ่ายด้วยกันนะคะ ทั้งฝ่ายนายจ้างผู้ประกันตนและก็รัฐบาลนะคะ โดย ปัจจุบันนี้เราจัดเก็บเงินสมทบจากผู้ประกันตนและนายจ้างในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของรัฐบาลจัดเก็บในอัตรา สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างผู้ประกันตนค่ะ แต่ว่าในเรื่องของค่าจ้างผู้ประกันตนนี่ก็มีเพดานค่าจ้างกำหนดเอาไว้นะคะ ก็คือผู้ที่มีเงินเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ เวลาคำนวณเงินสมทบเนี่ยจะคำนวณจากค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ และก็ต่ำสุด ไม่เกินไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับกองทุนเงินทดแทนนะคะจะจัดเก็บจากนายจ้างเพียงฝ่ายเดียวนะคะซึ่งอัตราเงินสมทบของกองทุนเงินทดแทนนี้จะขึ้นอยู่กับ ความเสี่ยงของแต่ละประเภทกิจการนะคะซึ่งนายจ้างเนี่ยจะต้องนำส่งเงินสมทบเข้ากองทุนเงินทดแทนเป็นประจำทุกปีปีละหนึ่งครั้งค่ะโดยมี เพดานค่าจ้างของกองทุนเงินทดแทนนะคะไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะ สำหรับสิทธิประโยชน์นะคะที่จะได้รับจากกองทุนประกันสังคมมีเจ็ดกรณีด้วยกันนะคะก็คือในเรื่องของกรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพคลอดบุตรเสียชีวิตชราภาพสงเคราะห์บุตรและว่างงานค่ะ ในส่วนของกองทุนเงินทดแทนนะคะก็จะเป็นการได้รับความคุ้มครองกรณีที่จะต้องประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานให้กับนายจ้างค่ะ สำหรับผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมนะคะเรามีทั้งหมดด้วยกันสามมาตราค่ะมาตราแรกนะคะเป็นลูกจ้างในสถานประกอบการซึ่งเราเรียกว่าผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามซึ่งจะเป็นผู้ประกันตนภาคบังคับนะคะหมายถึงว่า ลูกจ้างใดก็ตามนะคะที่เป็นลูกจ้างของนายจ้างที่อยู่ใน ข่ายบังคับของกฎหมายประกันสังคมก็จะต้องมีหน้าที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมค่ะโดยนายจ้างจะเป็นผู้หักเงินสมทบนำส่งกองทุนประกันสังคมนะคะเพื่อที่จะได้รับสิทธิประโยชน์จากกองทุนประกันสังคมแต่สำหรับลูกจ้างนะคะที่เคยอยู่ในระบบประกันสังคมเป็นมาตราสามสิบสามมาแล้วนะคะนำส่งเงินสมทบมาแล้วมากกว่าสิบสองเดือนเมื่อสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามเช่นลาออกนะคะเพื่อไปประกอบอาชีพอิสระหรือ ไปทำงานในลักษณะอื่นนะคะแต่มีความประสงค์ที่จะอยู่ในระบบประกันสังคมต่อไปก็สามารถสมัครเข้ามาจ่ายเงินสมทบเองได้ค่ะเราเรียกว่าผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้านะคะซึ่งในการสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้าแต่ต้องสมัครภายในระยะเวลาหกเดือนนับจากการสิ้นสภาพความเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามนะคะโดยต้องนำส่งเงินสมทบเดือนละสี่ร้อยสามสิบสองบาทค่ะส่วนผู้ประกันตนอีกมาตราหนึ่งนะคะเป็นผู้ประกันตนภาคสมัครใจที่มีอายุระหว่างสิบห้าปีถึงหกสิบห้าปีเราเรียกว่าผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบค่ะซึ่งผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบนี้ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระทั่วไปนะคะสามารถที่จะสมัครเข้าเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบได้โดยมีทางเลือกในการรับความคุ้มครองได้สามทางเลือกด้วยกันนะคะทางเลือกที่หนึ่งจ่ายเงินสมทบเจ็ดสิบบาทนะคะได้รับการคุ้มครองสามกรณีด้วยกันค่ะก็คือเงินชดเชยกรณีเจ็บป่วยนะคะแล้วก็กรณีทุพพลภาพแล้วก็กรณีเสียชีวิตค่ะทางเลือกที่สองนะคะจ่ายเงินสมทบหนึ่งร้อยบาทได้รับการคุ้มครอง สาม สิทธิประโยชน์ เช่นเดียวกับทางเลือกที่หนึ่ง คือในเรื่องของเงินชดเชยกรณี เจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ ค่าทำศพกรณีเสียชีวิต แล้วก็เงินทดแทนกรณีทุพพลภาพ แต่ว่าในทางเลือกที่สองนี้นะคะ ก็จะมีเงินออมให้อีกทุกเดือนนะคะ เดือนละ ห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับทางเลือกที่สามนะคะ จ่ายเงินสมทบเดือนละ สามร้อย บาท ได้รับการคุ้มครอง เช่นเดียวกับ สองทางเลือกแรกนะคะ แต่ก็จะมีเพิ่มเติมมาในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรรายเดือนด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการคุ้มครองของผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระทั่วไป ไม่เคยเป็นลูกจ้างมาก่อน และต้องการเข้าสู่ระบบประกันสังคมนะคะ ก็สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้ค่ะ สำหรับช่องทางการสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นะคะ ตอนนี้ก็สะดวกมากค่ะ สามารถที่จะสมัครได้ ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ หรือถ้าท่าน บ้านใกล้อยู่ใกล้กับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดหรือเขตพื้นที่ก็สามารถที่จะไปติดต่อที่สำนักงานได้นะคะ หรือจะสมัคร ผ่านทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ เซเว่นอีเลฟเว่น ก็ได้ค่ะ หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็ได้ค่ะ
เห็นแล้วนะครับว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆนั้นมีมากมาย หลายอย่างเองที่เรายังไม่รู้หรือมองข้ามไป การรู้สิทธิ์ของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะจะช่วยให้เราได้รับประโยชน์ที่พึงมี และปกป้องตัวเองจากความไม่เป็นธรรมครับ ท่านผู้ชมครับ ได้เวลาตามยุคตามสมัยให้ทันกับช่วงรู้ทัน ไอ ที ที่จะคอยมาอัปเดตทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ที่กำลังเปลี่ยนโลกของเราไปอย่างรวดเร็ว ในวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจและเราควรรู้บ้าง ไปรับชมกับอาจารย์พิชังกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ มาพบกับกับผมอีกนะครับ กับช่วงรู้ทันไอทีกับอาจารย์พิชังครับผม ถ้าวันนี้มาพบกับอาจารย์พิชังนะครับ ต้องรู้เลยครับว่าอาจารย์พิชังจะมารีวิวโปรแกรมหมอพร้อมแน่นอนครับ เพราะว่าในโปรแกรมหมอพร้อมเนี่ยนะครับอาจารย์พิชังไม่สามารถ capture screen นะครับจากมือถือตัวเองได้ ก็เลยต้องเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ครับมาตั้งเป็นกล้องเอาไว้นะครับ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเรานะครับเปิดแอปพลิเคชันหมอพร้อมกันก่อนเหมือนเดิมนะครับนะฮะอ่า เดี๋ยวเราเปิดกัน นะครับอ่ามาแล้วครับแอปพลิเคชันหมอพร้อมของเรานะครับปกติอาจารย์พิชังในมือถือเนี่ยนะครับมีแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับบริการต่างๆของภาครัฐเต็มไปหมดเลยนะครับก็เพราะว่ามันช่วยให้เราสามารถทำงานได้สะดวกดีนะครับอ่ะกดหมอพร้อมแล้วครับตรงนี้ นะครับเมื่อเปิดหมอพร้อมมาแล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าเครื่องมันก็จะทำการโหลดนะครับอ่าถ้าเราต้องการใช้งานในปริมาณ เร็วๆเนี่ยก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่เร็วมือถือเร็วแล้วก็เน็ตแรงๆนะฮะอ่าเมื่อเปิดมาแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์พิชางขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับไปใส่ password ก่อนฟึบ อ่ามาใส่ละปึ๊บ เรียบร้อยครับอาจารย์พิชังใส่เรียบร้อยแล้วกลับมาฟึบนะนะครับเหมือนเดิมครับเรามาดูเมนูถัดไปนะครับครั้งที่แล้วเรารีวิวตรวจสุขภาพใจนะครับ ดี มาย นะครับเรามาดูครับผลการตรวจ เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซินะครับก็ทำการตรวจเข้าไปนะครับแล้วก็ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่เคยนะเคยแต่ เอ ที เค ไม่เคยเหมือนกันนะครับถ้าใครตรวจที่โรงพยาบาลนะครับแล้วอยู่ในระบบเนี่ย ระบบจะแสดงผลในนี้เลยนะครับทีนี้เรามาดูเมนูถัดไปนะครับก็คือการค้นหาหน่วยบริการนะครับทางสาธารณสุขที่อยู่ใกล้บ้านเรานะครับสมมุติว่าเราเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับหรือต่างจังหวัดนะครับเรามีความจำเป็นต้องใช้บริการของภาครัฐหรือสาธารณสุขนะครับเราก็เปิดโปรแกรมตัวนี้ครับแล้วก็อนุญาตนะครับให้ตัวระบบเนี่ยเข้าถึง จี พี เอส นะครับอย่างอันนี้ครับอาจารย์พิชางเปิดภาพขึ้นมาแล้วอาจารย์อาจารย์พิชางอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงที่หน้าห้องส่งนะครับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับเราก็จะรู้ว่ามีสถานบริการต่างๆของรัฐตรงไหนบ้างนะครับเราเลื่อนไปดูซิตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับอาจารย์พิชางนะครับมีอะไรเอ่ยนะฮะ มีจุดที่มีคนมาปักเอาไว้ใช่ไหมฮะ เราไปดูซิโรงพยาบาลรัฐที่อยู่ใกล้ๆของอาจารย์พิชางมีอะไรบ้าง นะครับอาจารย์พิชางน่าจะมีโรงพยาบาลชลประทานนะครับก็พิมพ์คำว่าชลประทานเข้าไป นะครับชลประทานนะฮะ ปึ๊บนะ พิมพ์เข้าไป กด search ปุ๊บอ่าเจอไหมเอ่ย นะครับกด search นะครับขอย่อหน้าต่างนิดนึงนะครับเจอไหมเอ่ยนะครับ โรงพยาบาลรัฐอ่าเจอแล้วโรงพยาบาลรัฐนะครับ บริการโรงพยาบาลรัฐนะครับสถานที่ใกล้ฉัน อ่ารอระบบมันโหลดนิดนึงนะครับ เจอแล้วนี่ นะครับก็จะเป็นจุดเขียวๆใช่ไหมฮะ ที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆนะฮะนี่ นะครับ อยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับมีร้านยาร้านยาตรงไหนที่อยู่ในโครงการบ้างอ่าโอ้เพียบเลย นะครับอ่าเราก็สามารถ อ่าเข้าไปเช็คจากระบบได้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถเข้าถึงบริการต่างๆของสาธารณสุขได้อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้คือประโยชน์ของแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะครับในเวอร์ชันใหม่ๆนะครับอ่ะต่อไปเรามาดูกันครับหัวข้อถัดไปคือบริจาคออนไลน์นะครับอ่าอันนี้มีประโยชน์มากๆเลยสมมุติว่าเราต้องการที่จะ มีเงินนะครับสนับสนุนมูลนิธิต่างๆนะครับอย่างเช่นอาจารย์พิชังเนี่ยไปโรงพยาบาลกลางบ่อยมากๆนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปดูข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับโรงพยาบาลได้นะครับว่าเราอยากจะบริจาคเงินเท่าไหร่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความประสงค์ของทาง ผู้ บริจาคนะครับอลองกดดูนะครับโอ้แล้วมันก็จะมีการเชื่อมโยงกับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับอันนี้ใครสนใจลองไปบริจาคเงินออนไลน์ได้นะครับนี่น่าสนใจมากนะครับต่อไปครับเป็นการบริจาคดวงตาและอวัยวะนะครับอ่าอันนี้นะครับเขาก็จะให้กรอกพินเข้าไปนะครับเดี๋ยวอาจารย์พิชังขออนุญาตไปกรอกพินแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ เราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปบริจาคนะครับกรอกข้อมูลในที่โรงพยาบาลหรือสถานที่ต่างๆต่อไปละ เราสามารถทำออนไลน์ได้นะครับ กดลงทะเบียนอ่านะครับ แล้วเราก็อ่านรายละเอียดต่างๆนะฮะ ว่าอยากจะบริจาคอะไรนะครับ ก็ดำเนินการได้ แต่หากมีข้อสงสัยตรงไหนให้โทรไปสอบถามนะครับ ทางศูนย์สภากาชาดไทยก่อนนะครับ อันนี้นะฮะโอเคนะนะครับแต่พี่ถังยังยังไม่มามาบริจาคนะ เดี๋ยวไว้ก่อนนะฮะ ต่อไปครับลองมาดูใบรับรองสุขภาพดิจิตอลบ้างครับอาจารย์พี่ฉังขออนุญาตกดเข้ามาในนี้ นะครับ อ่านะฮะก็จะมีอ่าเรื่องของวัคซีนโควิดนะฮะไปดูสิครับว่าอาจารย์พี่ฉังเคยฉีดวัคซีนโควิดหรือเปล่านะครับ กดเข้าไป อ่านะครับมีครับข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะฮะเนี่ยเดี๋ยวให้ทางทีมงานช่วยเบลอให้หน่อยนะครับ ตรงนี้นะฮะเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาดูครับว่ามีใบรับรองว่าเราเคยฉีดวัคซีนไปแล้วกี่เข็มได้นะฮะตรงนี้นะครับเป็นประโยชน์มากเลย นะครับนะส่วนของปิดสิทธิ์เนี่ยนะครับเอาไว้ใช้เวลาไปอยู่ที่ โรงพยาบาลนะฮะนะฮะเวลาเราต้องการปิดสิทธิ์เวลาเราไปใช้บริการของ อ่าโครงการของภาครัฐต่างๆนะครับ ซึ่งอย่างเช่นโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนะครับหรือโครงการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้ในแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยเวลาใช้บริการเสร็จแล้วเนี่ยครับมันก็จะมีบริการจุดที่ให้บริการสำหรับไปปิดสิทธิ์ก็คือนำบัตรประชาชนไปยืนยันการปิดสิทธิ์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สะดวกมากขึ้นนะครับในแอปพลิเคชันก็มีบริการเหล่านี้เรียบร้อยแล้วนะครับนะนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีใบรับรองโควิด สิบเก้า นะครับหมอพานันครับนะตรงนี้เดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับในคลิปนี้หมอพร้อมเนี่ยครับอาจารย์พี่ฉ่างก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่วงชีวิตดีมีสุข ในวันนี้เราจะไปพบกับแขกรับเชิญที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างมีความสุข จะเป็นใครนั้นไปติดตามกันครับ
วันนี้มามีความสุขกันด้วยเสียงเพลงที่รักที่ชอบเต็มที่เลย คอนเสิร์ต เก้าสิบ ปีชาตกาลของเอลวิส เพรสลีย์ การได้กลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง บทเพลง Rock and Roll นะครับที่ทำให้หัวใจนั้นชุ่มชื่นแล้วก็มีความสุขอยู่เสมอ หัวใจของเรายังเป็นวัยเยาว์อยู่เราก็ต้องดูแลร่างกายของเรา สวัสดีครับทิพย์วสุแสงสิงแก้วนะครับขอบพระคุณรายการสุขใจ High Age นะครับวันนี้เราพบกันที่ Hard Rock Cafe แล้วก็วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมสนุกๆที่โอ้โหแต่งตัวอย่างนี้ก็คงจะไม่ต้องบอกเลยว่าเรามาในงานคอนเสิร์ตของเอลวิสนะครับซึ่งก็เป็นโอกาสพิเศษเพราะว่าเอลวิสนั้นถ้ายังมีชีวิตอยู่เขาจะมีอายุครบ เก้าสิบ ปีนะครับเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ต เก้าสิบ ปีชาตกาลของเอลวิส เพรสลีย์ซึ่งเราก็มีทั้งเพลงเอลวิสตรงนี้นะครับเป็นเพลงบทเพลง Rock and Roll นะครับที่ทำให้เราหัวใจนั้นชุ่มชื่น แล้วก็มีความสุขอยู่เสมอ มีทั้งบทเพลงทั้งในยุค eighties นะครับเอลวิสระดับแชมเปี้ยนจากยุโรปมานะครับมีเอลวิสเมืองไทยตั้งแต่รุ่นพี่ๆรุ่นกลางๆ รุ่นน้องๆ รุ่นใหม่นะครับเรามารวมหัวใจเป็นดวงเดียวกันอยู่ตรงนี้ พร้อมกับท่านผู้ชมนะครับก็เรียกว่าวันนี้มามีความสุขกันด้วยเสียงเพลงที่รักที่ชอบเต็มที่เลย
รอดอเด็กไทยผมเกรียน ไปเรียนก็เกาะรถเมล์
ส่วนตัวผมเองณขณะนี้ทำอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็มีทั้งด้านของกิจการทางธุรกิจที่บ้านก็มีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าอยู่ตัวไปแล้วนะครับแล้วก็มีในส่วนของทาง part บันเทิงที่เราจะเห็นกันอยู่บ่อยๆ สักหน่อยเนี่ยนะครับ มันก็จะมีทั้งเรื่องของการได้กลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในวัยที่กำลังมุ่งหน้าสู่พระรามหกนะครับมีทั้งบทเพลงทั้งในยุค eighties นะครับซึ่งตั้งแต่สมัยผมร้องเพลงอยู่กับพี่แจ้จตุพลแก้วการวงพลอย ตอนนี้เรากลับมานำบทเพลงยุค แปดสิบ เนี่ยกลับมาพบกับท่านผู้ชมทั่วประเทศใหม่อีกครั้งหนึ่งพบกับแฟนๆนะครับในนามของวง The Palace นะครับเราก็รวมตัวกันมีหัวขบวนก็คือพี่จี๊ดสุนทรสุจริตฉันจาก Real Sprite นะครับมีพี่ปุ๊กอัญชลีจงคดีกิจนะครับจิ๊บวสุนะครับร้องนำสามคนมีพี่ต้นแมคกินทอชวันวานยังหวานอยู่
มาเถิดวันวานวันวานที่
มีพี่สายชนพี่เพียสันจาก The Innocent นะครับเพียงกระซิบ
เพียงกระซิบบอกฉันสัก
มีพี่เต้ยจากวงอินคานะครับมือลีกีตาร์ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนี่แถวหน้าเลยนะครับมีพี่จืดจากวง Forever
มาช่วยบอกทางฉันที
ถือว่าพวกเราได้มารวมตัวกันอย่างสนุกสนานนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็มีงานรับแสดงทัวร์กันทั่วประเทศอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยังมีงานในส่วนของงานพิธีกรนะครับปัจจุบันก็ผมมีรายการประจำก็เป็นรายการที่เน้นคุณค่าของความเป็นไทยความภาคภูมิใจที่ว่าคนไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเสื้อผ้าอาหารทุกอย่างแล้วก็มีงานละครนะครับซึ่งไม่ได้สังกัดช่องไหนครับเรามีไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับจะช่องสามช่องเจ็ดช่องทูช่องต่างเราก็เล่นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าทำให้เรามีความสุขกับกิจกรรมที่รักที่ชอบนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือต้องดูแลตัวเองด้วยในเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะตอนนี้เราอาจจะไม่ใช่วัยรุ่นแล้วแต่ถ้าหัวใจของเรายังเป็นวัยเยาว์อยู่เราก็ต้องดูแลร่างกายของเราให้ แข็งแรงแล้วก็สามารถทำในสิ่งที่เรารักได้อย่างมีความสุขครับ ประเทศที่มีสังคมสูงวัยอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าโลกเราในหลายยุคที่ผ่านมานั้นอัตราการเกิดน้อยลง แต่ผมคิดว่ามันต้องเป็นเรียกว่า two ways communication หรือ two ways traffic นะครับ ถ้าหากว่าท่านอยู่ในประเทศที่เขามีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ดีที่พร้อมที่จะเกื้อหนุนแล้วก็อุปถัมภ์ให้กับคนสูงวัยคุณโชคดีไป หลายประเทศที่พัฒนาแล้วในโลกเป็นอย่างนั้นสำหรับประเทศของเรานะครับเราก็อยู่ไปในลักษณะที่ว่าเข้าใจกันผมใช้คำนี้ เรามาเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากจนเครียดนะครับแล้วก็อย่าไปวิตกกังวลอะไรจนเกินไป อายุคาดอายุไขปัจจัยเฉลี่ยที่คนไทยเราจะมี life expectancy ที่มันยืนยาวขึ้นในอนาคตเนี่ย เมื่อควบรวมกับเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มันพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งเนี่ยนะครับตอนนี้เราลงไปถึงระดับเซลล์นะครับเรื่องของสเต็มเซลล์เรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะ เพราะว่าเขาพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆตลอดเวลา พยายามหายใจเข้าไว้นะครับก็มีคำบอกว่าอย่าขี้เกียจหายใจ หายใจไว้อย่าตื่นมาหายใจไว้เนี่ย โชคดีแล้วมีความสุขแล้ว ข้อสำคัญที่สุดคือต้องมีวินัยในตัวเองห้ามขี้เกียจนะครับห้ามไปทดท้อไปท้อแท้ไปท้อถอยเนี่ยอย่าไปเอานะครับเราทำให้ชีวิตเรามีความสุขในทุกวัน ภาษาเขาเรียกว่า young at heart ครับ ในเรื่องของสุขภาพนะครับก็จะเป็นเรื่องเบสิกพื้นฐานที่เราเองก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของหนึ่งนอนพักผ่อน อันนี้ต้องให้เพียงพอนะครับกับช่วงวัยแต่ละคนอาจจะนอนไม่เท่ากันแต่ว่าจำไว้ว่าต้องให้พอนะครับเพราะว่าการนอนน้อยนี่เป็นสาเหตุให้อายุสั้นลงอันนี้เรื่องจริงสองนะครับเรื่องของการรับประทานหรือการบริโภคนะครับ you are what you eat นะครับจำเอาไว้ว่าเราเอาอะไรใส่เข้าปากเราเข้าไปข้างในเราเป็นอย่างนั้นจริงๆ สมัยวัยหนุ่มสาวเนี่ยร่างกายอาจจะ burn เร็วนะครับอาจจะมีเมตาบอลิซึมที่ดี แต่ว่าพอเราอายุเริ่มสูงวัยขึ้นมาเนี่ยแน่นอนเอาอะไรเข้าปากไปนี่ต้องคิดแล้วครับจะเป็นเน้นความอร่อยตามใจตัวเองอย่างเดียวไม่ได้ ผมก็จะเน้นพวกผักมากขึ้น โปรตีนจากเป็น white meat นะครับเป็นเนื้อขาวมากขึ้น แป้งน้อยลงคาร์โบไฮเดรตน้อยลงน้ำตาลนี่ต้องระวังมากๆ สาม เรื่องของการออกกำลัง เราอยู่ในช่วงวัยเลขสองเลขสามเลขสี่เราเคยออกกำลังกายหนักๆสนุกสนานกีฬาปะทะหนักๆเนี่ยนะฮะอาจจะทำได้ไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่ากระดูกกระเดี่ยวเกิดกรอบแกรบไปเดียวมันหาอะไรลำบากนะครับก็ต้องกลับมาในกีฬาที่เป็นลักษณะของแอโรบิคที่ดีกับหัวใจนะครับและที่สำคัญสุดคือหลอดเลือด ส่วนใหญ่ที่ไปตายน้ำตื้นนะฮะบางทีไปตีบแตกตันโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเอาเนี่ยโดยเราไม่ทันได้ระวังตรงนั้น เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันสัมพันธ์กัน อีกหนึ่งด้านสุขภาพจิต พยายามทำจิตใจให้มีความสุขทำจิตใจให้สบาย ทั้งหมดนี้พื้นฐานสำคัญคำเดียวสุขภาพที่ดี เพราะถ้าเกิดสุขภาพไม่ดีนี่ทุกอย่างจบตั้งแต่ต้นมือเลยครับ มันล้มเป็นโดมิโนมาเลยครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ขอขอบคุณเรื่องราวและประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ และพบกับผมวรวิทย์นาคแป้นและรายการสุขใจ High age ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ